สวัสดีจ้า พายุหิมะเข้า อาหารแช่แข็งเรามาแล้วนะน้องๆ คุณน่ะ เขามาส่งแล้วนี่จ้า ไปแล้ว ฉันจะยกขึ้นบ้านไหวไหมนี่ มีแต่ของแช่แข็งมาเนี่ย มาเอาเด้อสูเอ้ย เบิ่งสภาพซะก่อนจ้ะ บ่มีปัญญาขึ้นเทิงบ้านจ้ะ แค่แล้วก็นั่งหอบบัดนี้ ขึ้นบ้านบ่เบิด ขึ้นบ้านบ่ได้ ต้องลงมาตัดต่อจังซี่ แล้วก็สิต้องมาเมี้ยนอีก โอ้ย รอบนี้มันมีแต่ของหลายเด้อ เดี๋ยวสิต้องทำความสะอาดตรงนี้ ออกจากทางเขา ดิน มาเช็คออกก่อน ของไผ ไผบ่มาเอากะแล้วแต่สูเด้อ กูบ่มีปัญญาเก็บใส่ช่องฟรีซให้ดอกเด้อ อย่าว่าบ่บอก แต่ของกูเองกูก็บ่มีหม่องเมี้ยนอยู่สู บอกให้มันมาเอา มันว่าฝากต่อว่าซั่น <laughs> สุดแท้แต่สูสิฝากต่อเถอะ ตามนั่นค่ะ แต่ของสันก็สิบ่รอดอยู่ ลูกชิ้นปลาของแม่ใหญ่น้อย อันนี้ของแม่ใหญ่น้อย อันนี้ก็ของแม่ใหญ่น้อย อันนี้ของไอ้จอย อันนี้ของไอ้ปู โอ้ย เช็คก่อนพี่น้อง แยกมาแต่เสร็จ ของไอ้จอยมีปูม้าสอง ลูกชิ้นสอง หนวดปลาหมึกสอง มันปูมันกุ้งอย่างละหนึ่ง แล้วก็ถุง เดี๋ยวสิลงมาเอาอีกรอบหนึ่งขึ้นไปให้มัน ส่วนนี้ของแม่ปู กุ้งหนึ่งปูหนึ่ง ที่เหลือเป็นของแม่น้อย เฮ้ย หอบขึ้นก่อนบัดนี้ ของไอ้จอยใส่ถุงดำไปแล้ว ลงมาแล้วก็เลยเอาไฟหน้าต่างไปพ่อใหญ่พร้อม แม่น้อยก็สิทำความสะอาดหม่องนี้ก่อน ไฟก็สิไว้หน้าต่าง พอดีแม่น้อยลงมา เอาขึ้นไปพร้อมกัน โอ้ย ตาย สิหอบขึ้นบ่ได้ ปรางตาย ของไอ้จอยอยู่ในถุงดำ รอมันมาเอา มันเลิกงานอีกจักหน่อยนึงก็เลิกงานแล้ว ไปเบิ่งของแม่น้อยกับของแม่ปูบัดนี้ ซื้อแบบนี้มันถืก แต่ว่ามันหักหลายเกิน 22 กิโล จนเขาได้เอาของออกไปส่งให้รอบหน้า มันล้นน้ำหนัก พายุหิมะมา ขยะก็ทันได้ไปถิ่มกองอยู่ข้างของไอ้จอยละ อันนี้ของแม่ปูนี่ ปูกับกุ้งอย่างละห่อ กุ้งถืกอยู่ดอก เอาให้มันถืกอยู่บ่วะ หรือเอาให้ผิด อันนี้ของแม่น้อย กุ้งที่กินเมื่อคืนนี่ แม่นบ่ เพราะมันมีกุ้งน้อย อันนี้สิเอาเข้าไปไว้ข้างใน ของแห้ง นี่เฮาสิกินวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์เราถึงจะกิน นี่ ไอ้ติ่มซำ ใส่ในลังไว้ก่อน ห้วย แกะก็บ่อยากออก มือก็บ่มีแฮงเด้พี่น้อง มันอยากล้า บ่ได้ตั้งกล้องดอก ออกมาก็ใส่เสื้อกันหนาว กันหิมะพุ้น นี่กินวันศุกร์ อันนี้สิไปไว้ข้างใน ตัวนี้ก็สิเป็นกุ้ง กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่สอง กุ้งเล็ก โอ้ อันนี้ปู อันนี้หนวดหมึกยักษ์ อันนี้กุ้งเล็กสองแพ็ค สิเอาซุมนี้เข้าไปไว้ข้างในก่อน ซุมนั่นค่อยหาหม่องไว้ บ่มีตู้แช่คือกันพี่น้อง แต่อันนี้นี่วันศุกร์ก็กินแล้ว โอ้ย เอาซุมนี้ใส่ข้างในก่อน มันจะสิได้ความเย็นตื่มกัน ไว้มันอยู่แถวนี้ล่ะ องศาติดลบปานนี้มันบ่หาละลายดอกพี่น้อง โอ้ย สิเป็นลม กล้องก็สิสั่นแน่เด้อ มีอยู่สองมือ โอ้ ปวดแอว ขึ้นเลย นั่งขดสลออยู่ เอ้ย จั่งสิได้พักผ่อน เมี้ยนให้แล้วก่อน ของไอ้จอยอยู่ติดกับขยะ ขยะก็บ่ทันได้ออกไปทิ้ง มื้ออื่นสิออกไปฉีดวัคซีน ไปทิ้งเทื่อเดียว ผงปรุงก๋วยเตี๋ยวกับเส้นรุ่นใหม่ เส้นเวียดนาม คือหยังวะ วุ้นเส้นเวียดนาม โอ้ย เอามันจะแจ้งแท้ เอา ท่านผู้ชมก็เลยสิเวียนหัว วุ้นเส้นเวียดนามอยากลองนะ ในนี้ก็สิมีลูกชิ้นปลา อะหยังวะ ลูกชิ้นปลาสองถุง แผ่นเกี๊ยวห่อหนึ่ง แล้วก็ลูกชิ้นปลาเส้น แล้วก็ไส้ตันใหญ่ค่ะ สิเอามาเฮ็ดก๋วยจั๊บ บ่ซั้นก็สิย่าง แต่ว่าเฮาสิไปหาหม่องเก็บในช่องฟรีซเฮาก่อน สองตู้นี่แหย่บ่ได้ค่ะ ตายค่ะ แน่นสนิทสิทธิ์สายลม เฮาไปตู้เฮาพุ้นละ ตู้เฮาก็สิเป็นแนวใด ตู้เฮามันมีแล้วอันหนึ่ง ซื้อมาไว้อีกอันหนึ่ง เรื่องของเรื่องคือหากินกับพ่อใหญ่อะนะ คันเฮ็ดห่อเดียวย้านบ่อิ่ม มื้อหลังจั่งซื้อหมูมา แล้วก็มาผสมกับกุ้ง คันบ่ผสมกับกุ้งก็หมูล้วนๆก็ได้ ขออนุญาตเด้อ หาช่องว่างของลมหายใจก่อน เสียบเข้าไป หลบมาแต่หาหมอฉีดวัคซีนมื้ออื่น จั่งสิกิน ผักก็มีครบ เห็ดก็มี โหระพาก็มี ผักหยังก็มีแล้ว สิกินชาบู นี่ มันมีเหลือไส้ตันกับลูกชิ้นปลาใหญ่ อันนี้ลูกชิ้นปลารวม นี่เด้ แต่ว่ากุ้งเดี๋ยวรอพ่อใหญ่เผลอก่อน แล้วค่อยสิไปเคลียร์สถานที่ของเรา <laughs> มันก็กินซุมื้อ มันก็หมดซุมื้ออยู่ดอกพี่น้อง มันว่าสิกินมื้อเดียว เอา เมื่อยหลายจนใส่เกิบก็บ่ได้ มาหาแทรกช่องว่างระหว่างก่อนนะ มื้ออื่นไปฉีดวัคซีน จะเอาขยะซุมนี้ไปค่ะ เออ เรื่องของไอ้จ่อย เตรียมไว้ให้เขาแล้ว อันนั้นเสื้อผ้าสิเอาไปบริจาค ของไอ้จ่อย วางไว้นี่ เดี๋ยวมันมาเอา จอบเบิ่งของเจ้าแน่เฒ่า พอสิมีช่องว่างระหว่าง ไปเอากุ้งมาใส่บ่ ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง ไปหอบก่อน ลอยของเขา ปึ๊บ คันเขามาหยิบของเขาก็สิด่าแม่แล้ว วันนี้เหลือหยังพี่น้อง เหลืออัน เหลือหมึกยักษ์สองแพ็ค เหลือหมึกยักษ์สองแพ็ค แล้วก็เหลือปู แล้วก็เหลือกุ้งอีกสองแพ็ค เหลือหลายอยู่ <laughs> เหลือห้าหกอย่างพุ้นล่ะ สมกับเฮาจ่ายเงินแต่ละเทื่อจ่ายเป็นหมื่นบาทค่ะ หมื่นกว่าบาทแต่ละรอบ แต่ว่ารอบนี้มันมีน้องสองคนหารซอย คือว่าของมันถูกแฮง มันจัดเป็นช่วงลดรายการปลายปีแล้ว คันเฮาบ่ซื้อก็เสียดาย เสียดายส่วนลด หาซื้อไสได้ปลาหมึกยักษ์แพ็คละ 75 โครน อยู่นี่นะ ขนาดนั้นร้านน้องคนไทยก็ยังบักแพงหนึ่ง เฮ้ย หิวน้ำ ขาสั่นเทียๆ เอาละ พักผ่อนก่อนจ้า